ค่ะ นะคะวันนี้ก็ยังคงติดตามเรื่องของฝุ่นกันอยู่เช่นเคยนะคะแล้วก็ตอนนี้ เริ่มมีคนพูดถึงมากขึ้นแล้วก็กดดันไปยังรัฐบาลมากขึ้นนะคะว่า มันถึงเวลาที่ต้องทำอะไรสักทีแล้วแหละยิ่งเห็นภาพเด็กน้อยเมื่อวานน่ะโอ้โฮเมื่อวานนี้แบบพอเห็นภาพเด็กน้อยที่
เออ
เลือดไหลออกเป็นลิ่มเลยอะค่ะแล้วก็เห็นคุณแม่เขาบอกว่าเลือดไหลไม่หยุดเลย ก็ไหลออกจากจมูกด้วยนะคะก็อันเนี้ยก็เป็นผลมาจาก ฝุ่นเนี่ยแหละนี่ Facebook นะคะบอกไม่เคยสนใจกับฝุ่นเลยจนมาเกิดกับลูกตัวเอง มีผลกระทบกับเด็กมากๆเลือดกำเดาไหลไม่หยุดมีลูกมีหลานหรือออกไปข้างนอกแนะนำให้ใส่แมสกันทุกคน นะคะคือมันเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้อง1นะกดดันไปยังรัฐบาลและ2ให้ความสนใจกับเรื่องของค่าฝุ่น เพื่อที่จะดูแลปกป้องตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่ได้ เนี่ยเหมือนที่คุณแม่บอกไม่เคยสนใจกับฝุ่นเลยจนกระทั่งมาเจอกับลูกตัวเองคือถ้าหากว่า
อืม
เราเช็คค่าฝุ่นทุกวันก่อนที่จะไปทำกิจกรรมนอกบ้านมันอย่างน้อยมันจะได้ดูแลป้องกันตัวเองอะค่ะเพราะว่าไอ้ฝุ่นเนี้ยมันน่ากลัวจริงๆนะคะมันไม่ใช่แบบ ความมัวๆจนเราตาเรามองเป็นมัวๆอย่างเดียวแต่ว่าเราสูดไอ้ฝุ่นพิษนี้เข้าไป
จมูกเราหายใจเข้าไป
มากเนี่ย มันเข้าไปอยู่ในปอดของเราซึ่งมันไป search ใน Google ก็ได้ค่ะคุณหมอบอกเยอะแยะมากเลยว่าผลกระทบของ PM 2.5 ทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวที่จะมีผลต่อเรื่องของมะเร็งเนี่ย มันน่ากลัวขนาดไหนเพราะฉะนั้น อยากให้ทุกท่านให้ความใส่ใจกับเรื่องนี้ค่ะเพราะว่าเนี่ยไม่งั้นก็จะเกิดผลกระทบอย่างหนักหน่วงที่หลายคนเป็นอยู่เนี่ยวันนี้แดงม่วงแดงม่วงกันนะคะ
เออ
แล้วก็ไอ้สภาพอากาศที่มันมองไปแล้วมันก็มีแต่ ความ มัวๆค่ะนี่ไม่ใช่มัวของหมอก ถ้าสมัยก่อนเลยนะ เอาจริงๆอย่างอาจจะมีคุณหมอมาบอกว่าเราอยู่กับ PM 2.5 มานานแล้วแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเราอาจจะไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่เมื่อก่อนเราจะคิดว่าความมัวที่ว่าคือหมอก แต่นั่นคือฝุ่นนะคะที่อยู่กับเรามาหลายสิบปีแล้วแต่พอมาระยะหลังๆที่ คนไทยให้ความสนใจกับเรื่องของสุขภาพมากขึ้น นะคะแล้วก็ยิ่งมีพวกแอปพลิเคชันมีอะไรที่มาบอกเรื่องค่าอะไรต่างๆแบบนี้กับเราเนี่ยมันถึงทำให้เรารู้ว่าไอ้ที่เราสูดอากาศเข้าไปมันคือพิษทั้งนั้นเลยนะคะ
อืม อา
ดูแลตัวเองด้วยแล้วเวลาถ้าหากว่าเรารู้ปุ๊บเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเราจะดูแลตัวเองยังไงโดยเฉพาะกับการใส่หน้ากากอนามัยที่ป้องกัน PM 2.5 ได้
ครับ
ค่ะ
คือ ไปหวังพึ่งภาครัฐ <coughs> แต่เพียงอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าเอาจริงๆก็หวังพึ่งได้ยากอะนะ คือฟังแต่ละคนที่รับผิดชอบออกมาพูดแล้วเนี่ยมัน ไม่ค่อยมีความหวังเท่าไหร่ เช่นบอกอย่าเอาเรื่องเล็กๆมาโจมตีนายกอย่างเงี้ย เรื่องเล็กที่ไหนอะ
<chuckles>
มันเล็กอย่างเดียวคืออนูของฝุ่นมันเล็กแต่มันเป็นปัญหาใหญ่ นะ แล้วก็เมื่อวานผมเห็นเพื่อนส่ง แคปหน้าเพจบางเพจมาให้นะ คือมันก็จะมีไอ้ประเภทหนึ่งมนุษย์ประเภทหนึ่งที่ยังอวยอยู่ว่าโอ้นี่ชัชชาติสมัยชัชชาติดีกว่าสมัยที่แล้วนะ ฝุ่นเยอะจริงแต่พอสายๆยังมีเหลืองๆบ้าง นะ เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย
<chuckles>
และคนก็เลือกชัชชาติเพราะส่วนหนึ่งไอ้พวกอินฟลูเอนเซอร์ นะ ผมต้องเรียกไอ้เลยนะไอ้พวกอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้ที่ไม่ได้รับผิดชอบอะไรเนี่ยนะ ปั่นเสียจนชัชชาติเป็นเทวดาแล้ววันจะมาแก้ปัญหาสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเทวดาอะไรเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งนั่นแหละ ที่ ฝีมือเป็นยังไงเนี่ยศึกษามา2ปีทำงานมา3ปีก็เห็นกันอยู่ นะ ให้คน work from home แต่มีกิจกรรมฉายหนังกลางแปลง ดนตรีในสวน อะไรเงี้ยคือ บ่นไปก็เท่านั้นนะแต่ก็ต้องบ่นนะเป็นสิทธิ์ในการบ่น แล้วก็ ดูแลแต่เมื่อวานผมไปตามหาไอ้หน้ากาก PM อะไรนะ N95 น่ะ บริเวณที่อยู่ใกล้ๆบ้านน่ะหาซื้อไม่ได้เลยนะ ใครมีที่ซื้อแนะนำหน่อยเพราะว่า ก็อยากจะหามาใส่ปกติเราใส่แต่หน้ากากธรรมดามันเอาไม่อยู่ นะเขาบอกว่าที่ร้าน
อืมเมื่อวาน
ขาย
อือ
หมดเลยหมดทุกร้านเลย อา
เมื่อวานลองเข้าไปดูในเซเว่นมันก็จะเป็นหน้ากากแล้วแต่ว่ามันเขียนหน้าซองว่ากัน PM 2.5 ได้ค่ะ มันอาจจะไม่ใช่
เออ
N95 นะแต่ว่ามันก็เป็นหน้ากากที่หน้าซองมันจะเขียนว่ากัน PM 2.5ได้
ก็เนี่ยก็ เลยซื้ออย่างนั้นมา
เออก็ใช้ต้องควรน่าจะต้องใช้อย่างงั้นไปก่อนเพราะว่า
อืม
N95 น่าจะขาดตลาด
ขาดตลาดใช่เขาบอกว่าขาดตลาด
หายากอยู่เหมือนกันแต่ว่า ถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นไปได้ก็ อย่างคำแนะนำของพวกแอปต่างๆเนาะถ้าเป็นไปได้ก็คือ อยู่ในบ้าน <laughs> อยู่ในบ้านปิดหน้าต่าง
เออ
นะคะอาจจะต้องทนกับความอึดอัดหน่อยแต่ก็ดีกว่าการที่จะต้อง เปิดหน้าต่างแล้วผจญกับ PM 2.5 เออหรือถ้าจำเป็นจะต้องออกไปจริงๆก็
อา
มีเพื่อนที่อยู่เชียงใหม่ซึ่งเมื่อก่อนเชียงใหม่เผชิญกับ ฝุ่น PM 2.5 หนักหน่วงกว่าเราเยอะเมื่อก่อนนะแต่ตอนเนี้ยอย่างที่บอกว่าตอนนี้คนทางภาคเหนือ ยังฉันยังไม่เห็นว่ามีใครตอนนี้คนกรุงเทพบ่นกันเยอะเขาบอกว่า วิธีการอันหนึ่งที่พอจะถูไถไปได้ก็คือใส่หน้ากาก2ชั้น นะคะใส่หน้ากาก 2 ชั้น
อะไรนะใส่หน้ากาก 2ชั้น
ใช่ใส่หน้ากาก2ชั้นถ้าหาพวก
อืม
N95 หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ก็ใส่หน้ากาก2ชั้นไปก็อาจจะพอให้นี่หน่อยแต่ว่ามันอาจจะอึดอัดนิดหนึ่งแต่ก็ดีกว่าการที่เราจะต้องสูดฝุ่นพิษเข้าไปเนี่ยนะคะหรือถ้าไม่จำเป็นจริงๆถ้าเป็นกลุ่มที่เปราะบางจริงๆก็อยู่บ้านปิดหน้าต่างแล้วก็ตอนนี้โรงเรียนในกรุงเทพมหานครดูแล้ว
อา
แนวโน้มก็อาจจะต้องปิดเพิ่มเติมนะคะหรืออาจจะต้องปิด ทั้งหมด อันนี้ในสังกัดกทมนะ เพราะว่ากทมก็มีอำนาจในการที่จะดำเนินการได้ แต่ถ้าหากว่าเป็น โรงเรียนสังกัดอื่นอาจจะต้องอยู่ที่ดุลพินิจของทางผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยนะคะ แต่ว่าทางผู้ว่าก็บอกว่าเราเรื่องนี้มันต้องแบบศึกษา ปัญหาต้นตอที่แท้จริงนะ เราจะมาใช้ความรู้สึกอะไรไม่ได้นะมันต้องเอาวิทยาศาสตร์มาเป็นหลักนะ นี่ผู้ว่า
อืม
ก็ออกมาชี้แจงกับเรื่องนี้ เพราะว่าตอนนี้เสียงผู้คนที่ก่นด่านะคะ <chuckles> ไปยังผู้ว่าเนี่ยก็หนักหน่วงมากเลยนะคะสำหรับพื้นที่กทม
อา
นะคะ
แล้วไง2ปีเนี่ยไม่พอเหรอ
ไม่พอ
ศึกษามา2ปียังไม่พอเหรอ
ไม่พอ
ฮะ แล้วที่คนเขาว่าเนี่ยนะเขาก็ไม่ใช่ว่าด้วยไสยศาสตร์นะวิทยาศาสตร์เลยเนี่ยเขาสูบเข้าไปเนี่ย
เออ
นะ เห็นไหมที่แบบนี้มีเหตุผล108แล้วนะ ตอนแรกบอกโอ้โฮสารพัดสารเพ อะนะครับบ่นกันมาเยอะเราก็ต้องบ่นนะเรื่องแบบนี้นะ เออเอาไปดูกันเลยก็แล้วกันนะครับนอกเหนือจากเรื่องฝุ่นแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของ เอาพายเรื่องของ การพนัน นะครับเดี๋ยวมาว่ากันนะครับเราไป ดูเรื่องฝุ่นเลยนายกนี่ เมื่อวานนี้ขยับตัวแล้วนะคุณหนิงนะอยู่ที่ดาวอสอากาศดีสดชื่นแต่ก็ น่าจะรับรู้ได้ถึงแรงกดดันของเมืองไทยแหละที่คนแบบ โอ้บ่นกันเยอะเลยว่าเอ๊ะรัฐบาลทำอะไรกันอยู่เมื่อวานนี้เลยมีความเคลื่อนไหวจากนายกรัฐมนตรีในเรื่องนี้นะครับ
ค่ะเมื่อวานก็แถลงผ่านคุณจิรายุห่วงทรัพย์นะคะโฆษกประจำสำนักนายกนะคะว่าทาง นายกรัฐมนตรีก็ได้มีข้อสั่งการตรงเลยนะคะจากดาวอสเลยนะคะให้ส่วนราชการทุกส่วนเร่งแก้ปัญหาทันทีกับเรื่องของฝุ่นนะคะแล้วก็ขอให้ทำเกิดผลเป็นรูปธรรมทั้งมาตรการเร่งด่วน ระยะสั้นและก็ระยะยาวนะคะขอให้หน่วยงานต่างๆรายงานดำเนินการทุกวันโดยกรุงเทพมหานครขอให้ผู้ว่าตัดสินใจทันทีค่ะทั้งเรื่องการประกาศหยุดเรียน แล้วก็ส่วนราชการอื่นๆนะคะเช่นกระทรวงศึกษาธิการให้ตัดสินใจพิจารณาดำเนินการกำชับใช้ก็ให้กทมใช้9มาตรการเข้มงวดตรวจจับรถควันดำทุกประเภทขอความร่วมมือ work from home นะคะเข้มงวดตรวจตราคุณควบคุมไม่ให้มีการเผาขยะหรือเผาในที่โล่งอย่างเข้มข้น ขณะที่กระทรวงต่างๆก็ให้เข้มข้นของมาตรการในแต่ละกระทรวงนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็บอกว่ารัฐบาลได้สั่งการให้กระทรวงคมนาคมแล้วก็สตช.กวดขันจับกุมห้ามใช้ยานพาหนะที่ปล่อยควันดำเกินมาตรฐานอย่างจริงจังโดยเฉพาะรถปิกอัพรถโดยสารรถบรรทุกขนาดใหญ่ที่ปล่อยควันดำโดยเฉพาะรถของขสมก.แล้วก็รถร่วมบริการเส้นทางต่างๆนะคะขอให้ตรวจขันจับกุมให้เข้มข้นโดยกทม.กองบังคับการตำรวจจราจรจะตั้งด่านตรวจควันดำใน4มุมเมืองโดยวันนี้ 24 มกราคมนายกจะ video conference มาจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะเพื่อประชุมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องแล้วก็ติดตามความคืบหน้าต่อไปนะคะ
ครับ คือดูเนื้อหาก็ไม่มีอะไรอ่ะเพราะว่าอันเนี้ย นะสามารถที่จะคาดการณ์ได้เลยว่าก็ <coughs> หน่วยราชการก็พิมพ์มา แล้วก็ให้โฆษกแถลงในนามนายก ก็กว้างๆ นะครับแต่เอาแหละอย่างน้อยก็เขา ต้องทำให้เห็นว่านายกไม่ได้นิ่งนอนใจนะแม้ว่าไปประชุมที่เมืองนอกก็ยังติดตามเรื่องนี้อยู่นะครับ ในขณะที่รองนายกรัฐมนตรีที่ตอนนี้ เป็นเบอร์หนึ่งในเมืองไทยเนี่ยนะครับเพราะนายกไปราชการต่างประเทศก็คือนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นะก็พูดถึงเรื่องฝุ่นนะเอาไว้หลายมุมนะครับโดยบอกว่าต้องยอมรับ และเข้าใจว่าเรื่อง ฝุ่นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหลายประเทศมากนะ คือเริ่มต้นด้วยการบอกว่าโอ้ยมันมีปัจจัยเยอะนะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับประเทศเราประเทศเดียวขึ้นอยู่กับประเทศ รอบๆเราด้วย คุณบุญธรรมบอกว่าวันนี้เรามีจุดแดงขึ้นมา160จุด ผมก็ไปประชุมที่เวียดนามมาเมื่อ 2-3 สัปดาห์ก่อน ของเขาที่นั่น300ถึง400จุด ประเทศลาวเขาก็บอกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดบริเวณชายแดนไทยและได้มีการประชุมเขตตรวจราชการที่10 15 16ทางฝั่งเหนือและฝั่งอีสาน นะก็ได้กำชับ คุณภูมิธรรมก็บอกก็ได้กำชับไป นะครับได้รับรายงานว่าจุดที่สร้างฝุ่นเนี่ยหรือการเผาอะไรต่างๆนั้น นะก็ ลดลงอย่างมีนัยสำคัญและได้บอกกับผู้ว่าการ8จังหวัดภาคเหนือและ5จังหวัดภาคอีสานที่ดูแลอยู่ให้ดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับเอาเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณภูมิธรรมเรื่องนี้กันก่อนเดี๋ยวมาว่ากันต่อ
ให้มองแยกส่วนนะครับ เรื่องราวของประเทศมันไม่ได้มีเรื่องฝุ่นเรื่องเดียวนะครับมันมีเรื่องเศรษฐกิจของประเทศเรื่องอะไรการไปประชุมที่ดาวอสเนี่ยมันเป็นการประชุมของคนทั้งโลกนะครับของประเทศทุกประเทศในโลกเพื่อที่จะหามาตรการร่วมกันในการดำเนินการทางเศรษฐกิจถ้าไม่ไปเราก็เสียโอกาสถ้าไม่ไปเราก็ไม่สามารถจะก้าวทันการเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้นะครับก็ไม่อยากให้เอาเรื่องเล็กๆน้อยๆมาโจมตีท่านนายกส่วนเรื่องของฝุ่นเนี่ยที่พูดเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์จุดหนึ่ง อยากให้มาช่วยกันเสนอแนะแล้วก็ช่วยคิด ว่าทางออกที่แก้ได้จริงๆคืออะไรถ้าสามารถทำให้สาธารณชนเห็นว่านั่นคือทางออกรัฐบาลก็ยินดีปฏิบัติอยู่แล้วไม่อยากให้เอาเกมการเมืองมาแก้มาปนกับการแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชน
อ้าวนะผมสรุปให้ฟังนะ หนึ่งเนี่ยคุณภูมิธรรมพยายามอธิบายว่าเรื่องฝุ่น มันเป็นปัญหาที่ที่ไหนก็เกิดขึ้น นะไปประชุมเวียดนามเขาโอ้ยของเรา160จุด hotspot อะเวียดนาม300-400จุดลาวก็บอกใช่ใช่ใช่ประเทศผมก็มี เห็นไหมไม่ใช่ประเทศเราประเทศเดียวสองไอ้ที่นายกไปเนี่ยนะ โอ้ยอย่ามาโจมตีกันว่ามีฝุ่นแล้วยังไปเมืองนอกไม่ไปไม่ได้นะมันเสียโอกาสไม่มีใครเขาว่าเรื่องไปประชุมต่างประเทศนะครับคุณภูมิธรรมประเด็นคือก่อนไปประชุมเนี่ยรัฐบาลก็รู้ว่า วงรอบของปัญหาฝุ่น PM 2.5 เนี่ยมันจะมาช่วงไหนอะไรยังไงนะถ้านายกไม่รู้นายกต้อง โดย ส่วนตัวนายกอาจจะไม่รู้ก็ได้ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะหลายเรื่องที่ควรรู้ก็ไม่รู้ แต่ ทีมงานที่ปรึกษาตั้งกันเยอะแยะทั้งที่ปรึกษาจริงที่ปรึกษาของ ไม่บอกเหรอว่า มันจะต้องเตรียมรับมือต้อง action อะไรยังไง นะแล้วพอเขาวิพากษ์วิจารณ์ก็บอกอย่าเอาเรื่องเล็กๆมาเรื่องนี้ก็เรื่องเล็กล่ะ นะ แล้วบอกว่าใครมีอะไรก็ช่วยเสนอสิรัฐบาลพร้อมรับฟัง คิดอะไรออกก็ช่วยเสนอก็ไหนตอนหาเสียงเลือกตั้งบอกว่าโอ้เราจะแก้ปัญหาที่ต้นตอแสดงว่ารู้หมดแล้วไง นะ เนี่ยสรุปแล้วก็ เข้าอีหลอบเดิม นะ ไม่ยอมรับว่ามันเป็นปัญหาอะไรคือพยายามจะให้เรายอมรับว่าที่ไหนเขาก็เป็นกันหมดแหละนะเราดีกว่าเขาตั้งเยอะแยะนะ รัฐบาลก็ทำอยู่ นะ
ค่ะ แล้วก็ สิ้นหวังมากขึ้นนะคะ เมื่อฟังผู้ว่ากทม
อา
เดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง แล้วทำให้เรารู้สึกว่าเรา ดูแลตัวเองไปอะถูกต้องที่สุดแหละนะคะ ผู้ว่ากทม. ก็พูดถึงเสียงตำหนิวิจารณ์ถึงสถานการณ์ PM 2.5 นะคะ บอกว่าช่วงนี้มีเข้ามาเยอะก็น้อมรับ แต่ก็ต้องชี้แจงว่าที่มาของฝุ่นเนี่ยมันมาจากไหน นะ มาจากรถยนต์ มาจากการเผา แล้วก็สภาพอากาศที่ปิด พอมันเป็นแบบนี้มันเป็นปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ สภาพอากาศปิดเนี่ยมันเป็นวิถีธรรมชาติ และการเผาก็มาจากรอบนอกด้วย เพราะว่าในกทม.แทบไม่ได้เผา และจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังตลอด แต่รอบนอกกทม.เนี่ยคุมไม่ได้ ทั้งปริมณฑลแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วย สิ่งที่กทม.ทำได้ก็คือพยายามควบคุมเรื่องฝุ่นควันจากรถให้มากที่สุด แต่ต่อให้สั่งหยุดรถวิ่งทั้งกทม.คุณภาพอากาศก็คงไม่ได้เปลี่ยนเป็นสีเขียวได้ฉับพลัน เพราะปัจจัยเกี่ยวข้องมากมาย ทุกอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ที่ต้องเข้าใจ ส่วนสถานที่กับสถานที่ก่อสร้าง ที่มีคนร้องเรียนว่าอยากให้หยุดก่อสร้างก่อนได้ไหม ที่ผ่านมากทม.ไม่เคยสั่งหยุด เพียงแต่ขอความร่วมมือ เพราะต้องดูสาเหตุที่แท้จริงของฝุ่นว่ามาจากไหน กทม.เนี่ยเคยวิจัยร่วมกับม.เกษตร แล้วก็วิเคราะห์มวลฝุ่นในช่วงค่าฝุ่นในฤดูหนาวพบว่า ธาตุของฝุ่นโดยหลักเนี่ยมาจากการเผา เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะแก้ปัญหาฝุ่นมันต้องใช้หลักเหตุผลวิทยาศาสตร์เป็นหลักจะใช้ความรู้สึกไม่ได้นะคะ ส่วนเรื่องของการเผาไหม้ของรถยนต์กทม.ก็พยายามหามาตรการเท่าที่มีอำนาจรองรับ โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มมาตรการก็คือ low emission zone จำกัดโซนรถบรรทุก6ล้อขึ้นไปที่ไม่ลงทะเบียนบัญชีสีเขียวห้ามเข้าพื้นที่รวม9เขต ซึ่งถือเป็นครั้งแรก หลังจากประกาศย้ำอีกครั้งว่าจะบังคับใช้มาตรการนี้ก็มีรถมาลงทะเบียนเพิ่มอีกกว่า 2,000 คันภายในวันเดียวนะคะ โดยผู้ว่าก็บอกว่าเสียงที่บอกว่าเราไม่ได้ทำมาตรการเชิงรุกเรื่องฝุ่น อยากให้ดูข้อมูลแล้วก็การทำงาน เพราะเราทำมาตลอดไม่ได้เพิ่งจะเริ่ม นะคะ อย่างเรื่องไอ้ low emission zone เนี่ยคุยกันมากว่าครึ่งปีแล้วเพื่อให้เกิดขึ้น และไม่มีที่ไหนในไทยที่ทำแบบนี้มาก่อน นะคะ แล้วก็หลังจากที่เริ่มต้นมาตรการนี้เนี่ยนะคะ กล้องที่เรามีเทคโนโลยีที่เราใช้ตรวจพบว่ามีรถบรรทุก6ล้อขึ้นไปเข้ามาในเขตจำกัด 779 คัน ลงทะเบียนบัญชีสีเขียว 54 คัน หมายความว่าอะไร หมายความว่า 700 กว่าคันเนี่ยต้องโดนปรับ สิ่งที่ต้องการสื่อสารเนี่ยคือเราเอาจริง เห็นตัวเลขอะไรไหมคะ เห็นตัวเลขในสิ่งที่จะบอกว่า 700 กว่าคันที่วิ่งเข้ามาในพื้นที่ที่ห้ามวิ่งแปลว่าอะไรคะ แปลว่า มีแค่กล้องที่ตรวจจับเท่านั้น รถเนี่ยมันวิ่งเข้ามาแล้ว แล้วคุณค่อยไปปรับเขาทีหลัง แปลว่าคุณไม่ได้มีมาตรการในการที่จะไปห้ามรถคันนั้นที่ไม่ได้ลงทะเบียนวิ่งเข้ามา
อืม
คือมันวิ่งเข้ามาแล้ว แต่เนี่ยพอมันวิ่งเข้ามาแล้วแปลว่าอะไร ก็แปลว่า ควันไอเสียทุกอย่างมันก็พ่นออกมาเรียบร้อยแล้วอะค่ะ สิ่งที่กทม.เอาจริงคือใช้กล้องตรวจจับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปปรับทีหลัง 700 กว่าคันลงทะเบียนแค่ 70 คันน่ะ ยังไงอะ
อืม
อันนี้คือเรื่องรถนะ อีกอันนึงก็คือผู้ว่าพยายามจะบอกว่า ไอ้เรื่องก่อสร้างอ่ะมันไม่ได้เป็นต้นเหตุเราศึกษาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปบังคับเขาอ่ะมันไม่ได้ เพราะไม่ได้เป็นต้นเหตุ เราศึกษามาแล้ว คุณอย่ามาใช้ความรู้สึก คุณต้องใช้วิทยาศาสตร์ แล้วเรื่องของควันที่มันในกทม.เนี่ยมันเป็นปัจจัยภายนอก ถึงแม้ว่าจะหยุดให้รถหยุดวิ่งในกทม.ทั้งหมดมันก็ไม่ได้เป็นสีเขียว นี่เหตุผลของผู้ว่าค่ะ
นะ เอ๊ะตอนหาเสียงทำไมไม่พูดแบบนี้อะนะคุณชัชชาติตอนหาเสียงไม่เห็นพูดแบบนี้เลยว่าแสดงว่านี่เพิ่งมาศึกษาเหรอหรือว่ายังไงแล้วไอ้การ ปรับรถ หมายถึงว่าจับแล้วก็ปรับรถ ที่ผิดระเบียบเข้ามาเนี่ยกทมได้ค่าปรับไปแต่ว่ารถมันก็ยังเข้ามาพ่นควันอยู่เหมือนเดิมถูกไหม อา นะฮะนี่ คนดีชอบแก้ไขนะเนี่ยนะ แล้วก็แก้ไขกันไปนะ อันนี้ของผู้ว่ากทมนะครับ